ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราเกิดมาก็มีคำสั่งกับคำสอนคำสั่งคือผู้ใหญ่สั่งให้เราอย่าทำคำสอนคือสอนให้เราควรทำและต้องทำแต่รวมแล้วคำสั่งกับคำสอนก็อยู่ในโอวาทของผู้ใหญ่ซึ่งรักมีความเมตตาต่อเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าผู้นำศาสนา เกิดมาเป็นคนก็ต้องหักห้ามใจเตือนตัวเองเสียอย่าสัก้าวอย่าโกรธอย่าระเบิดทรัพย์สินผู้อื่นอย่าละโมบเมียผัวอย่าระแวงลูกๆอย่าละทิ้งกฎหมายจะอย่าละเมิดนอนอย่าละเมอทุกอย่าระทมสุขอย่าระเริงบุญกุศลอย่าละวางข้อแรกโกรธอย่าระเบิด ต้องพยายามถ้ามีสติมีปัญญารู้เท่าทันว่าความโกรธเป็นภัยอันตรายต่อตนต่อคนรอบข้างเหมือนการพกระเบิดติดตัวระเบิดที่ติดเอวติดตัวนั้นเรา,เราถอดสลักเมื่อไหร่ถึงคว้างไปปผะสบผู้อื่นก็เป็นอันตรายต่อตัว,ตวเราถ้าหลบไม่ทันแต่ถ้าระเบิดมันติดตัวเราเราถอดสลักเมื่อไหร่มันก็ระเบิดตัวเรา เป็นจุนวิจุนคือย่อยยับไปคนใกล้เคียงก็ย่อยยับดังนั้นสมเด็จพระสมมาสุจ่าชึงสอนเรื่องการระงับดับความโกรธว่าโกรธอย่าระเบิดเรางับและระบายด้วยความเมตตาปัจจุบันนี้โกรธกันเยอะโกรธแล้วอยากจะระเบิดออกมาระเบิดในบ้านระเบิดความโกรธแก่คนใกล้เคียง และสะเก็ดระเบิดมันก็ละมันก็ถูกผู้อื่นคนอื่นไม่รู้เรื่องกระโดนสะเกตดระเบิดเหมือนดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นการระเบิดหรือคาบ่มมันไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยลังแต่จะทําลายความดีงามความสมัครีความรักความผูกพันและก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทแม้แต่บนถนนท้นทางในคนทุกผู้ทุกไหวเพราะฉะนั้นหากหวังตั้งอยู่ในความสุข จงระง,งับความโกรธและก็ระบายความโกรธด้วยความเมตตาด้วยการขอโทษด้วยการให้อภัยระเบิดออกมาภัยเป็นภัยต่อตนและคนรอบข้างทันทีแล้วก็จะเป็นเรื่องที่มีเรื่องของการวิวาดกันชกต่อยกันตบตีกันฆ่าฟันกันทั้งเป็นเรื่องส่วนตัวและเป็นเรื่องของกลุ่มเพราะฉะนั้นจึงขอท่านทั้งหลาย ระงับดับความโกรธด,ด้วยการรู้สึกว่าโกรธอย่าระเบิด